ผู้ที่ยอมเสี่ยงชีวิตในการผจญภัย และรักในการเดินทางอยู่ และเพื่อปกป้องสมบัติที่หลับไหลอยู่เอาไว้ จึงยอมเสี่ยงผจญภัยกับเรื่องลำบาก พวกเขาก็คือขบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์ GakuDesu ตอนที่ยังเด็กที่ผมเห็นเรื่องนี้เป็นครั้งแรก รู้สึกทำไมชุดมันดูเท่จัง ชุดที่ดูแตกต่างจากเรื่องทั่วๆไปในตอนนั้น และอีกหลากหลายองค์ประกอบที่ทำให้รู้สึกว่าทำไมเรื่องนี้มันจึงดูพิเศษกว่าเรื่องอื่นๆ ก่อนที่จะมารู้ในภายหลังว่า อ๋อ ที่แท้มันคือการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีซูเปอร์เซนไตนั่นเอง ไม่แปลกใจเลยที่จะรู้สึกว่าทำไมมันดูพิเศษกว่าเรื่องอื่นๆในช่วงเวลานั้น ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสย้อนไปดูมันตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบ แบบม้วนเดียวจบแทบไม่หยุดพัก ช่วงที่หยุดดูคือช่วงที่กำลังนอนกับทำคลิปลงช่องแค่นั้น พอมีเวลาว่าง ผมก็จะดูมันอย่างนั้น ซึ่งผมก็ใช้เวลาเพียง สี่ห้า วันก็ดูมันจบแล้ว ซึ่งเป็นการดูที่ผมรู้สึกเพลิดเพลินไปกับมันมากๆ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายหรอกครับ เรื่องมันก็ผ่านมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้ว การเล่าเรื่องหรือปัจจัยต่างๆภายในเรื่องก็คงตกยุคไปตามยุคสมัย แต่เรื่องนี้มันกลับตบหน้าผม กระชากหัวผม แล้วพูดกับผมว่า อย่าได้ดูถูกซุปเปอร์เซนไต ถึงแม้จะยอมรับกันตามตรงว่าพอได้ดูดงบราเธอร์และคิงโอเจอร์ มันทำให้การดูเซนไตของผมนั้นเปลี่ยนไป มันรู้สึกว่าเราได้ออกจาก safe zone และสนุกกับอะไรใหม่ๆ พอจะต้องย้อนกลับมาดูเซนไตเรื่องเก่าๆ มันจึงมีความหนักใจอยู่บ้าง แต่ไม่เลย เรื่องนี้มันสนุกได้ในแบบของมันเอง เอาตัวรอดไปได้ในทุกๆตอน การดำเนินเรื่องก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย โยนปมมาแต่ละปมก็ไม่ได้เป็นปมที่หนักจนคนดูอึดอัดตาม เดินเรื่องไปเรื่อยๆ ขอแค่ทำให้คนดูสนุกทุกตอนก็พอ ถ้าให้ผมนึกว่าตอนไหนของเรื่องที่ผมดูแล้วผมเบื่อหรือไม่สนุก ผมนึกไม่ออกเลยจริงๆแฮะ เริ่มเรื่องด้วยการมีตัวร้ายสามกลุ่ม ก่อนที่จะเพิ่มมาเป็นสี่กลุ่มในช่วงกลางเรื่อง นี่คงเป็นกลิ่นอายที่แปลกมากๆของซูเปอร์เซนไตในยุคก่อน และแต่ละกลุ่มก็มีเสน่ห์ของตัวเองชวนให้หลงไหล บางกลุ่มก็มีอดีตที่น่าสนใจ เขาทำตัวร้ายออกมาได้ดูมีมิติมากๆ แต่ละการเคลื่อนไหวของเราตัวร้ายในแต่ละตอนดู create จนเรารู้สึกว่า เออ ก็สมกับเป็นแก๊งนี้ดีนะอะไรแบบนี้ ภาพรวมเล่าเรื่องได้สนุกดูเพลินไม่รู้สึกติดขัด สามารถดูได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเบื่อเลยด้วยซ้ำสำคัญที่สุดของโทคุซัตสึคือจะวางตัวละคร วางบทยังไงให้น่าจดจำ และทำให้คนดูอย่างเราหลงรัก ในเรื่องนี้ก็ถือว่าสอบผ่านในด้านนี้ เอาจริงๆซูเปอร์เซนไตสอบผ่านในด้าน character แทบจะทุกเรื่องแหละครับ อาคาชิ ซาโตรุ หรือชีฟ โบเคนเลส เป็น character ของเลสในอุดมคติของผมเลยครับ สุขุม เก่ง นิ่ง มีความเป็นผู้นำ แต่ก็แอบมีความรั่วอยู่เล็กน้อย พอน่ารักหอมปากหอมคอ คุณพี่ซากุระหรือโบเคนพิงค์ คนนี้ก็จะมี character ที่ค่อนข้างที่จะซึนเดเระอยู่พอสมควรในช่วงแรก การดำเนินเรื่องก็จะพานางพัฒนาตัวเองและเปิดใจกับสิ่งต่างๆมากขึ้น โมงามิโชตะ โบเคนบลู พ่อหนุ่มเพลย์บอยประจำกลุ่มในบรรดาแก๊งโบเคนเจอร์ ผมมองว่าบทโชตะค่อนข้างที่จะเป็นลูกเมียน้อยยังไงก็ไม่รู้แฮะ โอเคแหละ เขามีตอนที่เด่นเยอะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทบาทใหม่ที่เขาต้องเผชิญไปในแต่ละตอน ไม่ได้เหมือนคนอื่นๆ ที่จะมีเรื่องราวส่วนตัวที่น่าสนใจ ถ้าโซตะเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ จะดูด้อยกว่าในด้านนี้เฉยๆครับ แต่บทของเขาที่เขาเด่นในแต่ละตอนก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับ ทำให้เราหลงรักเขาได้เลยจริงๆ อิโนมาซึมิ หรือโบเคนแบล็ก ผมชอบในพัฒนาการของเขานะ แต่ก็เป็น character ที่ผมค่อนข้างจะรำคาญอยู่บ้าง แบบสายลุยไม่ฟังเหตุฟังผล วัยรุ่นใจร้อน ไม่ใช่แค่มาซึมิหรอกครับ คนอื่นๆที่มี character แบบนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่พอมีพัฒนาการในช่วงท้าย ก็ทำให้เรารู้สึกโอเคกับเขามามากขึ้นเลยทีเดียว มามิยะ นัตสึกิ โบเคนเยลโล่ น่ารักครับ น่ารักมาก character สดใสที่คอยเติมสีสันให้กับแก๊งโบเคนเจอร์ได้ดีมากๆ มีอดีตที่น่าสนใจ เป็นอีกตัวที่ผมชอบมากๆเลย น่ารักครับ ทาคาโอกะเอจิ หรือโบเคนซิลเวอร์ เป็นตัวที่ผมรู้สึกแปลกๆนะ แต่ก็ชอบไปในเวลาเดียวกัน ปมของเขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดี character ของเขาก็ซื่อๆ ชวนให้คนดูหลงรักเช่นกัน ภาพรวมเขาก็สร้าง character ออกมาได้ดีครับ ทำให้เรารู้สึกผูกพัน แต่ละตอนก็มีจุดที่ทำให้คนดูรักได้ไม่ยากเลยครับ ตัวร้ายในภาคนี้ก็ทำออกมาได้แปลกใหม่ มีมิติเพราะว่าตัวร้ายจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มหลักๆดังนี้นะครับ อารยธรรมกอดอม เป็นกลุ่มอารยธรรมโบราณที่หวังจะยึดครองโลก แต่เนื่องการเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ความวุ่นวายในชนเผ่า ทำให้ผู้นำสูงสุดอย่างกาจะจึงคิดวางแผนความเป็นอมตะ โดยการนำตนเองและลูกน้องในเผ่า ทำการสะกดพร้อมกับแช่แข็งเพื่อรอวันคืนชีพอีกครั้ง เผ่าจาริวเป็นกลุ่มนักล่าสมบัติที่ขโมยสมบัติเพื่อต้องการความเป็นใหญ่ในโลก มีลักษณะเด่นก็คือ มีหน้าตาและผิวหนังคล้ายกับสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีผิวสีส้มชุดเกราะสีแดง สีประจำกลุ่มก็คือสีแดงนั่นเอง Dark Shadow เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่มักจะขโมย Precious โดยส่วนมากจะเป็นการขโมยศิลปะวัตถุของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเอาไปขาย สีประจำกลุ่มก็คือสีน้ำเงิน ผมค่อนข้างที่จะหลงรักกลุ่มนี้มากเลยทีเดียว เควสเตอร์ เป็นอาชุที่ได้รับการพัฒนาจากพลังของ Gordon Engine ที่สร้างจากกาจะ มีลักษณะเด่นเลยก็คือชุดเกราะสีดำ โดยในร่างกายก็จะมี Gordon Engine ติดตั้งอยู่ สามารถพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมาใช้เองได้ คือกลุ่มตัวร้ายจะมีบทบาทเด่นในแต่ละตอนที่เฉลี่ยกันไป คนเขียนบทก็เกลี่ยบทมาได้ดีมากๆครับ ในส่วนของเพลงประกอบต้องเรียกได้ว่าติดหูและสนุกเกือบทุกเพลงครับ เพลงเปิดทำออกมาได้ดีไพเราะ ส่วนเพลงปิดก็ทำออกมายิ่งเพราะเข้าไปอีก ให้ feeling เหมือนการผจญภัยจริงๆ เหมาะกับการเปิดตอนขับรถมากเลยทีเดียว และเพลงธีมก็เท่มากๆ ทุกครั้งที่แปลงร่างและเพลงนี้ขึ้นทำให้ผมขนลุกมากเลยทีเดียว โดยรวมแล้วเพลงประกอบก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้
Go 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 ready go 進め冒険者地球 Let's go round and round 冒険ドリーマー一か八かなら
ภาพรวมเรื่องนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่ายังดูเพลินสนุกใช้ได้ไม่น่าเบื่อเลยครับ ข้อเสียมันก็พอมีบ้าง อย่างปมตัวละครที่เขาไม่ค่อยเล่าอะไรไปมากกว่านี้เลยครับ คือผมอยากรู้อดีตของชีฟมากกว่านี้ อยากรู้อดีตของซากุระมากกว่านี้ แต่เรื่องก็เล่าออกมาได้น้อยมากๆ เหมือนเขาไม่ค่อยเอาใจใส่ในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่โดยรวมก็สนุกมากๆครับ ประทับใจ และเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรักมากๆ และอยากแนะนำให้ทุกคนลองหาดูครับ และนี่คือทั้งหมดของ Old Toku ความรู้สึกหลังจากที่ดูโบเคนเจอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เพื่อนๆที่ดูเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ GakuDesu ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับช่วง Old Toku ในตอนแรกก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ